ช่วงรอบรั้วทั่วไทย
เอาละในช่วงนี้นะคะกับรอบรั้วทั่วไทยค่ะเรามาดูเรื่องของการอภิปรายเพื่อพิจารณาร่างพระราชบัญญัติงบประมาณรายจ่ายประจำปีงบประมาณ 2569 นะคะที่เมื่อวานนี้นะได้มีการอภิปรายกันเป็นวันแรกนะคะในวงเงินกว่า 3.78 ล้านล้านบาทค่ะซึ่งการอภิปรายในครั้งนี้นะคะเกิดขึ้นภายใต้ปัญหาเศรษฐกิจที่กำลังรุมเร้ารัฐบาลทั้งผลกระทบจากการขึ้นภาษีของสหรัฐนะคะปัญหาหนี้ครัวเรือนแล้วก็ ภาวะการบริโภคภายในประเทศที่มันไม่คล่องตัวรวมไปถึงการท่องเที่ยวที่ตอนนี้ก็ยังคงทรงตัวอยู่นะคะซึ่ง การอภิปรายงบประมาณในครั้งนี้ค่ะรัฐบาลก็ย้ำว่าดำเนินการสอดคล้องกับแผนพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติฉบับที่13ก็ให้ความสำคัญกับเรื่องของการพัฒนาที่ต้องเร่งดำเนินการเพื่อให้บรรลุ13 หมุดหมายนะคะแล้วก็สนับสนุนโอกาสในการพัฒนาประเทศเพื่อที่จะขับเคลื่อนการพัฒนาประเทศให้เกิดผลอย่างเป็นรูปธรรมค่ะทีนี้มาดูนะว่า ในเรื่องของการจัดสรร นะคะรัฐบาลเนี่ยเขาจัดสรรยังไงนะคะเขาก็แบ่งออกเป็น6ยุทธศาสตร์ด้วยกันค่ะ นั่นก็คือ1ยุทธศาสตร์ด้านความมั่นคงนะคะก็เพื่อที่จะให้ประชาชนนั้นให้ประเทศนั้นมีความมั่นคงส่งเสริมการอยู่ร่วมกันของคนในชาติอย่างมีความสุข2ก็คือยุทธศาสตร์ด้านการสร้างความสามารถในการแข่งขันนะคะส่งเสริมเศรษฐกิจของประเทศให้เติบโตแล้วก็เพิ่มขีดความสามารถในการแข่งขันให้มันมีเสถียรภาพมากยิ่งขึ้น3ยุทธศาสตร์ด้านการพัฒนาแล้วก็เสริมสร้างศักยภาพทรัพยากรมนุษย์นะคะเพื่อให้สังคมไทยเนี่ยได้มีสภาพแวดล้อมที่เอื้อต่อการพัฒนาคนตลอดช่วงชีวิต4ยุทธศาสตร์ด้านการสร้างโอกาสและความเสมอภาคทางสังคมนะคะเพื่อสร้างความเป็นธรรมแล้วก็ลดความเหลื่อมล้ำในทุกมิติ 5ยุทธศาสตร์ด้านการสร้างการเติบโตบนคุณภาพชีวิตที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมนะคะก็เพื่อสร้างความสมดุลอย่างยั่งยืนของฐานทรัพยากรธรรมชาติอนุรักษ์ความหลากหลายทางชีวภาพทั้งในและก็นอกถิ่นกำเนิดนะคะ รักษาสมดุลของระบบนิเวศของท้องถิ่นไว้ด้วยแล้วก็ด้านที่6ยุทธศาสตร์ด้านการปรับสมดุลและพัฒนาระบบการบริหารจัดการภาครัฐนะคะเพื่อยกระดับการบริหารยกระดับการบริการภาครัฐให้มีสมรรถนะที่สูงมากขึ้นนั่นเองนะคะ ในยุทธศาสตร์เนี่ยเขาแบ่งเป็น6ด้านนะด้านมั่นคงด้านความสามารถในการแข่งขันด้าน เสริมสร้างศักยภาพทรัพยากรมนุษย์นะคะสร้างโอกาสและความเสมอภาคทางสังคมด้านคุณภาพชีวิตสิ่งแวดล้อมแล้วก็ยังมีด้านของการบริหารจัดการ การบริหารจัดการภาครัฐด้วยนั่นเองนะคะซึ่งถ้าเกิดว่าจะมาดูการ แยกแต่ละ หน่วยงานนะคะก็จะเห็นว่างบกลางนะคะงบกลางเนี่ยได้รับการจัดสรรมากที่สุดนะคะ 632,000 กว่าล้านบาทตามมาด้วยกระทรวงการคลังค่ะ 397,000 กว่าล้านบาทกระทรวงศึกษาธิการนะคะ 355,000 กว่าล้านบาทกระทรวงมหาดไทย 300,000 กว่าล้านนะคะแล้วก็ยังมี กระทรวงกลาโหม 200,000 กว่าล้าน กระทรวงคมนาคม 200,000 ล้านนะคะกระทรวงสาธารณสุขอีก 170,000 กว่าล้านบาทกระทรวงการอุดมศึกษาวิทยาศาสตร์วิจัยและนวัตกรรม 140,000 ล้านบาทนะคะแล้วก็กระทรวงเกษตรและสหกรณ์อีก 130,000 กว่าล้านบาทนะคะอันนี้ก็เป็นตัวเลขที่ไม่ได้ กว้างๆนะคะไม่ได้ลงรายละเอียดทุกเม็ดขนาดนั้นนะคะในขณะที่ ข้อมูลนะคะจากสภาพัฒน์นะสำนักงาน สภาพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาตินะคะก็มีการเปิดเผยถึงแนวโน้มเศรษฐกิจของไทยในปี 2569 นะคะพบว่ามีแนวโน้มที่จะขยายตัวในช่วงร้อยละ 2.3 ถึง 3.3 นะคะซึ่งตรงนี้จะมีแรงสนับสนุนจากการขยายตัวต่อเนื่องของการส่งออกสินค้าตามแนวโน้มของการฟื้นตัวของเศรษฐกิจแล้วก็ปริมาณการค้าโลกค่ะการขยายตัวการ ของการอุปโภคบริโภคการลงทุนของภาคเอกชนแล้วก็การฟื้นตัวภาคการท่องเที่ยวนะคะส่วนตัวเลขเงินเฟ้อหรือว่า GDP นะคะ ในปี 69 คาดว่านะคะคาดว่าจะอยู่ในช่วงร้อยละ 0.7 ถึง 1.7 ดุลบัญชีเดินสะพัดก็มีแนวโน้มที่จะเกินดุล 2.3 ต่อผลิตภัณฑ์มวลรวมในประเทศนะคะซึ่ง ก่อนที่จะมีการอภิปรายของเมื่อวานนี้นะคะก็มีเสียงจากฝ่ายค้านที่มองว่าการจัดสรรงบของแต่ละกระทรวงนั้นมันไม่สอดคล้องกันเหมือนกับว่าแต่ละพรรคก็เตรียมตัวสำหรับการเลือกตั้งครั้งใหม่นะคะโดยที่ท่านนายกรัฐมนตรีค่ะนางสาวแพทองธารชินวัตรก็บอกว่าขอให้ฝ่ายค้านทำหน้าที่ของตัวเองให้เต็มที่แล้วก็ตนเองเนี่ยจะทำหน้าที่ในการชี้แจงแล้วก็ตอบคำถามอย่างเต็มที่เช่นกันนะคะแล้วก็เชื่อว่ารัฐมนตรีทุกกระทรวงก็จะสามารถอธิบายในการใช้งบประมาณได้อย่างชัดเจนนั่นเองนะคะ